และผมกล้าการันตีตรงนี้ว่า อีนวล ไปไหนไม่ได้ ต้องมีปู่มัน อยู่ตรงนี้แล้วถ้าพ่อมันยังเป็นแบบนี้และยังดื้ออย่างนี้นะ ไอ้แน็กมึงจะไม่ได้อะไรจากกูแม้แต่เพียงโฉนดใบเดียว มีอะไรบอกพ่อด่วน นะถ้าอย่าผลีผลามอย่าตัดสินใจทำอะไรเอง แล้วสิ่งที่พ่อจะรับไม่ได้คือพาอีนวลแล้วหนีไป ให้ได้ลูก ให้กำลังใจผมให้กำลังใจทุกคน ทุกช่องทาง พวกเรา ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุด ไม่ต้องห่วง ใดๆทั้งสิ้น และผมกล้าการันตีตรงนี้ว่า อีนวล ไปไหนไม่ได้ ต้องมีปู่มัน อยู่ตรงนี้ แล้วถ้าพ่อมันยังเป็นแบบนี้และยังดื้ออย่างนี้นะไอ้แน็กมึงจะไม่ได้อะไรจากกูแม้แต่เพียงโฉนดใบเดียวพูดไว้ตรงนี้ ก็โอเคลูก ก็ขอ นะลูก มีอะไรบอกพ่อด่วน นะถ้าอย่าผลีผลามอย่าตัดสินใจทำอะไรเอง แล้วสิ่งที่พ่อจะรับไม่ได้คือพาอีนวลแล้วหนีไป ให้ได้ลูก ให้ได้ บนโลกใบนี้หนีไปพ่อไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ ว่าอะไรรุนแรงนะลูกแต่ว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้ลูกเห็นใจคนแก่